มาร่วมงาน Kazz Awards กันครบเซตก็ขอเคลียร์กันหน่อยค่ะสำหรับผู้จัดการซุปตาเกล้าน้ำพาวและนางเอกสาวใหม่ดาวิกา ที่งานนี้บอกเลยว่าชี้แจงแถลงไขโพสต์ดราม่าใน IG ได้แบบลืมคำว่า I don't know ไปเลย
ประเด็นนี้ก็มีการเคลียร์กันนะคะกับ พี่ก้าวก็ได้โพสต์เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะโพสต์คลิปวิดีโอที่นู่นว่าไม่มีการถามใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ หนูต้องขอบคุณพี่ก้าวค่ะ ขอบคุณที่พี่ก้าวเขาก็ใช้สิทธิ์ในการเป็นผู้จัดการนะคะ เพื่อที่จะมาปกป้องใหม่
กับพี่ม้าเองได้เคลียร์กันไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ตัวใหม่เองไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ยังเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพ ในวงการเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ค่ะยังพอมันมีกระแสข่าวออกไปทางเราได้ติดต่อไปทางเขาหรือว่าเขาได้แบบติดต่อมาบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีใด ๆ ทั้งสิ้นเลยค่ะ
จริงๆที่โพสต์นี่ก็คือความตั้งใจและเจตนาของก้าวก็คือตามที่ก้าวเขียนทุกประการก้าวรู้สึกว่าเราต้องทำหน้าที่ผู้จัดการคือเราก็ต้องปกป้องน้องเรา แล้วก็ อยากที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรเลย ต้องการสิ่งเดียวที่ต้องการคือหลักฐาน ไม่ได้พูดแน่นอนค่ะ ไม่ได้พูดว่า I don't know แน่นอนก็พอก้าวรู้สึกว่าทางเราเงียบแต่เขาไม่เงียบสักทีการจะกล่าวหาเนี่ยที่บอกว่ามีมูลมีมูลมูลอยู่ไหนคะ ถูกไหมมูลอยู่ไหน เอาออกมาให้เราดูนิดนึงว่ามันคืออะไรเราจะได้แบบถ้าน้องผิดก้าวยินดีให้น้องขอโทษ ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่น้องขอโทษได้ถ้าน้องทำผิดเราก็พร้อมจะให้น้องขอโทษ
อย่าง
เราไม่ได้พูดว่าเราจะใช้กฎหมายแต่เราบอกว่าอย่าให้ถึงขั้นต้องใช้กฎหมาย เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ คุณมาพูดกันน่ะ แม้ว่าตอนที่ขณะที่เขาพูดจะไม่พูดชื่อน้อง แต่มีนิ่งมันคือใช่ มีรูปน้องขึ้นในรายการ มีการกล่าวหา แล้วคือคนส่วนมากก็เชื่อเขาเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ที่คนเคารพนับถือ เพราะฉะนั้น การเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องรู้ก็อยากให้เขารับผิดชอบกับคำพูด ถ้าเขายังจำได้นะคะ ว่าเขาพูดอะไรบ้าง ก็อยากให้เขาออกมารับผิดชอบสิ่งที่เขาได้พูดไว้ว่า พูดที่พูดกล่าวหาอย่างว่าอย่างเงี้ย หลักฐานถามว่าหลักฐานนะคะไม่ได้ถามว่าอยู่วงการมากี่ปีไม่เกี่ยวกันค่ะ ไม่ต้องการให้เขาขอโทษค่ะเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ฝั่งพระเอกหน้าใหม่ เอ้ย หน้าใสดีเจพุทธพุทธิชัยก็ขอเคลียร์บ้างกับเรื่องที่หลายคนเมาว่าเจ้าตัวแอบไปขายขนมจีบสาวอายวราไพลิน อ้าว จริงหรือมั่วคะเนี่ย
โอ้ยเคยถ่ายละครด้วยกันตั้งแต่เรื่องเพื่อเธอแล้ว แล้วก็รูปที่เป็นข่าวเนี่ยก็เป็นรูปที่ถ่ายไว้ตั้งแต่แบบเพื่อเธอเปิดกล้องใหม่ๆอะไรเงี้ยครับไม่ได้มีตามจีบไม่ได้อะไรครับเป็นน้องที่ถ่ายละครด้วยกันครับผม
ข่าวที่ออกมาพี่จุ๋ยว่าไงบ้างคะ
ไม่ได้ว่าไงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรไง ก็ไม่รู้ว่าจะไปเอาอะไรมาว่าเหมือนกัน
ด้านลิงน้อยเจมส์จิรายุก็โกอินเตอร์ออกอัลบั้มเพลงกับแดนประดิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ไงถูกแซวแรงว่าตอนไปร้องเพลงโชว์เนี่ยเพี้ยนเพี้ยนจังเลย
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ใช่ก็ถ้าเกิดว่าสั่งก็น่าจะโอเคอยู่นี่โอเคอยู่ครับ
เห็นกระแสข้างล่างนี้
อันนี้ยังไม่เห็นเลยครับไม่เห็นเลย
จริงๆมันจะทำให้เราท้อไหมคะเจมส์เพราะว่าเวลาร้องเพลงเรามักจะโดนคนแบบจับผิดอยู่ด้วย
อันนี้ ก็ไม่ได้ท้อนะครับเพราะว่าครั้งนี้ผมว่าก็โอเคกว่าครั้งอื่นนะครับ
ส่วนหนุ่มสนยุคคนนี้ไม่มีเรื่องร้องเพลงจะมีก็แต่เรื่องสาวๆที่หลายคนจับผิดว่าครั้งก่อนเจ้าตัวสัมภาษณ์ว่ากำลังดูใจอยู่กับสาวนอกวงการ แต่มาคราวนี้เจ้าตัวบอกไม่มีซะงั้น
ไม่ได้บอกผมไม่ได้พูดนะใครพูดอ่ะ
จริงๆมีคุยไหมคะช่วงนี้
คือผมไม่ได้คุยแบบว่าเราเป็นแฟนหรืออะไรนะครับเราก็มีเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่ได้มีคุยแบบนั้นครับผม
ก็แสดงว่าแบบมีคุยคุยคุยบ้างเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างงี้
มันเพื่อนมีแต่เพื่อนครับผม
ปิดท้ายกันที่หนุ่มเสียงดีกันนภัทรที่ล่าสุดเจ้าตัวไปเตะบอลมาจนได้เรื่อง เพราะด้านเตะผิดท่าถึงขั้นเอ็นข้อเท้าซ้ายฉีก
คือตอนแรกเราก็ไม่ได้กะจะไปหาหมอ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองเป็นหนัก ก็เลยไปหาหมอแล้วก็ไปเอ็กซเรย์ขา กระดูกไม่แตกครับ แต่ว่าเอ็นข้อเท้าฉีก ซึ่งหมอบอกว่ากระดูกแตกดีกว่า หายเร็วกว่า เพราะว่าเอ็นข้อเท้าฉีกเนี่ยต้องเชื่อฟังต้องห้ามดื้อคือต้องใส่เฝือกไว้ ให้ข้อเท้าเนี่ยอย่าขยับเยอะนะครับเอ็นจะได้เชื่อมกัน นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ดื้อเราทำตามเนี่ยประมาณเดือนครึ่งก็จะหาย